คนเร็ว
ซี เออใครมันเร่งเวลาวะ
คนเร็วเลย
มาเตนี่อองลีเหมือนเดิมเราอยากได้
เลสกูโอ้โหแมปไม่อย่างสวยแต่ฝนไม่ตกละ รอบนี้อาจจะเหือดแห้งว่ะ
อ๋อวันนี้อากาศดีมาแก้มือเนาะ
พรุ่งนี้ไม่เรียนใช่ไหมนอกจากสอบอ่ะ
ใช่เออจีออมสินบอกอย่างพรุ่งนี้พี่เมนเรียน10:30นะ อ่าวจีไม่ได้ยิน
เอนจิ
ถามจีพรุ่งนี้กูไม่แน่ใจว่ามีเรียนไหม ใครกินวะย่าเป็นนี่ไหม
ไม่รู้อะ
ฮัลโหลเจ
เสียงเราหายไปเมื่อไหร่วะ
ไอเจพรุ่งนี้มีเรียนไหม
มี
วิชาอะไร
สิ้นโลก
กี่โมงนะ
เพลงชาติเทคโน
สอบใช่ไหมอ๋อ ไม่
สรุปมีเรียนไหมเนี่ย
ตอนเช้ามีเรียนไหม
ตอนเช้า
ฟิสิกส์เหรอ ฟิสิกส์เรียนไหม หรือว่าจบแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนครูบอกว่าจะเรียนแต่กูไม่รู้ว่าน่าจะไม่เรียนแล้วเปล่าออมสินบอกไม่
เออ เออ
ไอเจแต่พรุ่งนี้พี่เมย์10:30นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่จะตื่นมาเรียนว่ะ
ต้มยำโค้งมาต้มยำโค้งไป
โอ้ย
สไนสไน
เฮ้ยเราเนี่ยได้แก้มือเพราะที่เรามันครบแล้วไงที่เราเอาเรื่องด้วยใช่ไหมพัน
ใช่
มันวิ่งมาตายอ่ะ
ตีเรามือขึ้นอยู่ด้วย
ทีนะ
กูยิงไอ้พัน
กูยิงมึงเมื่อกี้
<laughs> โคตรฮา
ไอ้พันข้างหน้าซ้ายซ้าย
ไม่เรามาจากข้างบนเรารู้สึกได้เปรียบว่ะ
เลือดเหลือ 23เองเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเช่ ไฟฟอร์อับบอ่ะดิ
อืม ไปก่อนอันเดอร์แวร์
ไฟฟอร์มโนเวย์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตาย
เฮ้ยสไนเฮ้ยสไนสองตัวเจ๊
อยู่ไหน
ข้างหน้ากูหลังหลังหลัง
รถถังอยู่ข้างหน้านะ
เดี๋ยวดวลสไนให้
รถถังไม่กลัวโฆษณา
เฮ้ยไม่ได้เอาเอทีมาอีก
โอ้
ไปโดนรถถัง
อุ้ยข้างหลังข้างหลังนะไม่ใช้ลูกซองระวังด้วย
โดน damage โดน damage
ข้างหลังพวกมึงอ่ะเออดีมากเฟน
โอ้เราใช้ปืนพกสู้มันเลยเนี่ยมาเมื่อกี้ใช้สไนเรียบร้อยเราตาย
อุ้ย เปลี่ยนเป็น AT อ่ะลืมเลย
โอ้ย อ๋อ เจ็บจังเลยบอ
อินเกินแฟนอินเกิน
อินจัด เฮ้ยตอนนี้น่าแก้มือได้ป่ะเพชร
เออ เฮ้ยมีรถถัง
เราจะแก้เท้ามาอันนี้
แก้มือเฉย
ใช้มอต้ายิงรถถัง
เออมอต้า HE อ่ะยิงรถถังซะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเออตำแหน่งที่เราอยู่ตามอยู่ตรงไหนวะ
เอา AT ยิงควรแม่งเลยสัตว์
เราอยู่ตรงไหนวะเออซีเยอะนะซีเยอะซีเยอะ
เราอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยซีมันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาได้ไงวะ
ใช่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  มันว่ายน้ำเข้ามา
เฮ้ยไปเล่นรถถังดีกว่าเฮ้ยซี
เรียบร้อยเราเคลียร์ซีให้ละ เฮ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอเคโอเค มีอีกนะมีอีกมีอีกมีประมาณสัก
มันมาเสริม
21.7 คนอะ
เอ้ยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วซีเคลียร์แล้ว
โอเคแต่มันมีอีกนะมันอยู่ข้างนอกมันไม่อยู่ข้างในอะใส่หน้ากากก่อน
อุ้ยได้อีกคิวหนึ่ง <laughs>
ไม่ได้อันนี้แก๊สแมปจิมันไม่โดน damage
มีคนเหยียบกับระเบิดเราอ่ะเพื่อน
ทำไม โดนแจ้ง
เอาเราเกิดมาแล้วตายอะไรวะ
ยี่นี่นอนเลยครับ เนี่ยไอ้ CRGG ยังอยู่เลยไอ้เฟส
ไอตัว hack ใช่ไหม
We have lost objective Butter.
ไอ้ตัว hack damage อะ
เออ hack damage ถ้าโดน
เฮ้ยมันเหมือนแบบนี้ไม่ค่อยดีเหรอ
แล้วตายก็ตามนั้นอะ <laughs>
ตอนนี้เราไม่เน้นวิ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรนะ
วิ่งแซ่บเหรอจี
วิ่ง วิ่งวะหรือว่ายิง
ไม่เน้นยิงเน้นวิ่งอ่ะ
วิ่งกับ วิ่งกับยิงผสมกัน
รวมกัน
มันเร็วมาหน่อยมันเร็วมาหน่อยนั่นดิ
เฮ้ยหมอยเพิ่งมายิงอย่าเพิ่งมาชุบกู ไอสัตว์ชุบกูอย่างงี้กูว่าแก้แค้นตรงนี้เลยละกันไอสัตว์ อู้ระเบิดไม่ใช่รถถังรถถังไอ้เหี้ยพูดผิด เอือ
เอาเฮ้ยเราเอาระเบิดอะไรมาเนี่ย
ระเบิดปุ๊จิ
เฮ้ยเราเป็นระเบิดระเบิดซีฟูอ่ะ
เฮ้ย
ระเบิดปู่คืออะไร
We have lost objective apples.
ระเบิดซีฟูไอ้เพชร
ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อยครับ support
เอ้า มันไม่ดีด้วยนะเมื่อกี้มัน
โอ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยมึงเถื่อนจริงเลย
วางแล้ววางแล้ว
อ๋อเรารู้แล้วเราเผลอไปเก็บของคนอื่นมาเมื่อกี้
อ๋อไม่เราหมายถึงพูดไอ้หมอนี่
อ๋อเกี่ยวกับคนอื่นแล้วได้ไปซีฟูดิ
อ๋อขอบคุณมากครับ
เออมันเป็นของใครไม่รู้ว่ามือเป็นโดนอ่ะ
ไม่ใช่แค่รวนอ่ะปากมันน่าจะรวนด้วย รถถังข้างหน้าถังข้างหน้าเอ้ยข้างมึงไอ้จิ
โอ้โห เอาอยู่ข้างอันนี้เลยเนี่ย แล้วโดนแล้วนุ่มมาตึก
โอ้ยเข้าข้างหลังโอ้โห ไม่ยังไงวะ
โอ้ย
เฮ้ยจุด C โดนแล้วจุด C โดนแล้ว
มันเนียน A B A B แล้วอันนี้เลยวะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มาโอ้โหเหี้ยโคตรตื่นเต้นเลยตรงเนี้ย
ตอนนี้เราโคตรมันเลยอะ
เออมันแต่กูตายเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย
เราใช้ไรเฟิลอย่างเดียวรู้จุด C โดนเพื่อน
ไอ้จิว่าเราไปเนียนบีดีกว่าจิงี้ไม่น่าไหวว่ะ
เฮ้ยเจอมอไซค์ว่ะ
แล้วทำไมเราเสีย B ง่ายยัง
We have taken
มอไซค์สตีฟโรเจอร์
โอ้ย โอ้ยอืม
ไอ้เหี้ยกูจะโดนแก๊สไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
โดนแซงว่ะโดนแซงว่ะ
เราสู้เขาไม่ได้เลย
ไอ้หมอจิ้มโอเคสวยงาม
จุด C
หมอมาหน่อยหมอเออ
โดนแซงแล้วว่ะ
จุด C แตกแล้วเพื่อนจุด C แตกแล้วขอย้ำ
เออ
ไปบีดีกว่าไปบีดีกว่าไปบีดีกว่าถมเลย
เออ B
โอ้ยทำไม
เดี๋ยวเคนจิเราไม่น่าเกิดตรงนี้เลยวะ
มันปลอดภัยเกินปลอดภัยเกิน
จุดเป็นจุดเกิดที่อันตรายมาก
ไม่กลัวเฟ้น
ที่โล่ง
We are losing objective apples.
ทุกทางออก มีปัญหาอยู่เฟ้น
มีปัญหาตลอดแหละเฮ้ยจุด A โดนแล้วอะไรกันเนี่ย อุ้ยหลังเข้าโอ้โห เรียบร้อยเลยกู
เฮ้ย
ไม่เกิดเฮ้ย หมูเกิดแล้วหมูเกิดแล้วไป
โอ้ no จุด A โดน เคนจิช่วยด้วย
มาแล้ว
ทำไมไม่มีใครมาจุด A เลยว่า
เฮ้ยติดเพื่อนอะไรเนี่ยเอาติดข้อสอบบั๊กไอ้เหี้ย
โอ้โหยิงไม่โดนเลยตัวนี้
อะไรวะ Let's go ทีมเรา ไอ้เหี้ยนี่จะตีกูเหรอไอ้โง่
โอ้โห
อยู่โคตรเยอะเนียนเนียนไปนี้เลยไหมดีไปเลยไหมไอ้
เยอะมากเยอะมาก
เออเนี่ยนะกูไต่ข้างมาดีไอ้พันตัวนี้ไม่มีใครสังเกตเลย
เหี้ย
โอ้ยมันเยอะเกินไปอ่ะ
เฮ้ยมันสังเกตกันแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเสียงก็น่ากลัวเลย
4 3 2 1เมเจอร์เฟนเกิดแล้ว
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอา
อุ้ย
มาดิ
เฟนดีกว่า <laughs> เกิดมายิงเฟน
เอ้าใครยิง
<laughs> มันยิง
ไอเออมันยิงเราแล้วเกิดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เราเกิดมาแล้วเรายิงเฟนเมื่อกี้คนแม็ก
โอ้ยเหี้ยตกใจเพื่อนไอ้สัส
อ๋อ
เดี๋ยวเราไม่นึงยัดเราไม่
ตายเหี้ยเกือบตายแล้วนะมึงเนี่ย
โอเค มีตัวอยู่ขวาที่ขวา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 
เดี๋ยวเราลุย ก็ ทิ้งชุบ ทิ้ง
เฮ้ยลูกซองช่วยด้วยเออ
ตายตาย
ระยะนี้เราตายแน่เมื่อกี้
เดี๋ยวนี้อีกตัว
ว่าด่านนี้ที่เราต้องกอบกู้ว่ะสกอร์เราตามมาก ไม่มากหรอกเออแจ๊ค
ต้มพูดได้ไหม
อุ้ยอุ้ยตายคู่เลยแค่จีเราโดนเออ
เออ เออ
ไอ้เหี้ยแม่ง double kill
ตัวเดียวกันเหรอ มันยิงสไนคู่เลยเหรอหรือเป็นหมอ
เฮ้ยไอ
โคตรแม่นอะไอ้เหี้ย
อาริซาก้านี่ใช่ไหม
ไปดูไม่มีใครเห็นกูไม่มีใครเห็นกูเร็วๆมันมา
ปืนอะ
เออ
แล้วไอ้มาแล้วเอาวิ่งมาระเบิดเอาละ
ใช่ใช่
เอ้ยมัน
ไม่โดนตัวเดียวกันฆ่าเหรอ
เออใช่โดนตัวเดียว
เฮ้ยสไนเก็บคู่อย่างนี้เลยเหรอหรือหมอวะ
อ่ะไม่รู้อะ
มันชื่อว่าอะไรเอามึงอะ
สไนสไน
อาจจะเป็นหมูก็ได้นะเจ๊
สไนมันยิงคู่เลยอย่างนี้ได้เลยเหรอวะ
ไอ้รถถังอยากเคลียร์รถถังว่ะมัน
โอ้ยเราโดน suppress
โอ้โหแก๊สเยอะมาก
ฆ่ามันหน่อยเออขอบคุณมาก แมงโก้
แก๊ส
เมื่อกี้ปืนเราร้อนมาหน่อย โอ้โห อยากมีแม่น minigun ว่ะตอนนี้
เหี้ยแม่งเดือดจัด
โอ้ยตายรัวๆเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยโดนม้า
เออเราตาย13แล้วเนี่ย
เออเราตายเยอะแต่ฆ่าได้เยอะอยู่11ตัว snipe แม่งแรง แรงมาก ยอมรับเลย
เราอยากมีปืน minigun ว่ะ
เมื่อกี้ก็มีแบบรู้สึกเหมือนยิงทางอ้อมนิดหน่อย
โอ้โหเราโดนดันมาถึงขนาดนี้เลยเนี่ย
ค่าเยอะแต่ว่าค่าเยอะเหมือนกันแต่คิดว่าเขาไง
เออคิดว่าไงวะ
แต่ก็เยอะอยู่
แต่ว่าเราตายเยอะแต่เราก็ฆ่าได้น้อยอยู่อะ
ฮะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยใครยิงเนี่ย
โอ้ โดนลุม
เอามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเราเจอ
มาจอเราอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยตัว hack damage มันใช้ปืนพกยิงเราตาย
โอ้ยมันโคตรเยอะเอ้ยสีน่าจะโล่งนะดูจากเพื่อน
ปาระเบิดยัดปาระเบิดยัดข้างในแค่ข้างในกู
เออ
หรือเพื่อนคนเดียวที่ยังวิ่งอยู่อย่างสบายใจ
ปาระเบิดยัด อุ้ยข้างในไม่มีตัวนึง
ห่วยเอ้ย
โอ้ยยิงเสียงรถตรงนี้ป่ะ
สวย
ยิงใครวะ
ไอ้เชี่ยตอนนี้แม่งอันนี้ว่ะ
อันนี้โคตรยากเลย
เออแบบนี้แม่งทีมเราแม่งยากว่ะ ซีดีกว่ามา ซีไป
เอาละ มีไฟระวังหลบไฟนะ
ทำไมกูรู้สึกว่าแม่งยากลำบากเลยจิตอนนี้ เฮ้ยข้างหน้า ตายตาย
สวย โอ้ยมีคนเหมือนจะยิงเราเลย ถึงซีแล้วถึงซีแล้ว
อุ้ยมีคนว่ะ ข้างหน้าเลยนี่ว่ะ
สวย
เอ้ยนี่โอเค
เอายังไม่ตายเลย
มีตัวนึงมีตัวนึง
ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หยุด
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยโดนกับระเบิดไอ้สัสเฮีย
เพื่อเราไอ้ชิบหายละ
เฮ้ยข้างในนี่มามามามีตัวมา ตัวอะไรวะเอาตายแล้ว
ผมกับยึดจุดหน่อยยึดจุดหน่อยเยอะ
มานะ
เอาคนก่อนนะคนก่อนโอเคคนตาย
สวยสวยสวย โอ้ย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 โอ้โหโดนอีกแล้ว
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยขอเนียนกับศพกันนะ เอ้าเฮียแม่งไม่เนียน
เฮ้ยหลังเข้าอะไรวะเนี่ย
มันมาทีมันมาโถมโถมเดียวเลยจีโอ้โหไม่เอารถถังมาเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนไม่เฝ้าเอกันเลยอ่ะโอ้โหแล้วดูดิเรียบร้อย
เอไปเอไปเอไป
กูเล่นม้ากูเล่นม้าบางนี่ไอ้เหี้ย
เออ เราอุตส่าห์เป็น sniper ที่จุด A โอ้โหมันเข้ามาข้างหลังง่ายๆเลย
ตอนนี้คือเราไม่ค่อยกันกันเลยวะ
เออใช่ไม่กันเลยอะ เราไว้ใจเพื่อนไม่ได้แล้ว ทีมเราอะ
เพื่อนไปกัดแต่เพื่อนโกง
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวไอ้สัตว์ม้าเลี้ยวไม่ได้
มาเร็วตาเร็วนะ
ได้
โอ้ใครยิงอีกแล้วเนี่ยไม่เห็นเลยยังไม่เห็นอ๋ออยู่ข้างๆเลย
ไอ้เหี้ยม้าเล่นในซอกจะเป็นไงวะไอ้เหี้ยดูดิ
เด้งดัก <laughs> ดักจิ้มอ่ะ
เออดักจิ้มอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้เว้ย
จะเกิดที่เพื่อนอีกคนนึงว่ะเพื่อนตัวนี้เก่ง เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้อะไรเนี่ยไม่เหี้ยเลยเปลืองชิบหายเลย ม้ามันตายฟรี โอ้ตอนนี้มันลำบากว่ะเป็น
โอ้โห
มันตียากว่ะ
อีกอย่างนึงคือเรายิงไม่โดนเลย
เออแบบเนี้ยมันให้มันดันเข้ามาสนุกอยู่
ทีพีดีแบบว่าดีมีโอกาสได้เยอะเยอะว่ะ เมื่อกี้เราไปดีเราเกือบได้แล้วแต่ว่าเรา
เกิดที่พัน
ตายไป
มันเยอะอยู่นะแต่ถ้าเราวิ่งเร็วพอจะทัน
โอ้ย เหี้ย
โอ้เราโอเคแย่มากเลย
โอ้ยไม่โดนเลย
เอาวะใช้ชีวิตส่วนใหญ่ดูอยู่ที่จุด A
เราเป็นหนอนแล้วกัน
Another day in A point.
ไอ้เพชรสั่งการนี่เพื่อน
โอ้
สั่งอยู่ยึด A ไงเอ้ยป้องกัน A
อุ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยมันยิงเร็วยังวะ ไอ้เหี้ยเอมันมาแบบรัวๆเลยเพื่อนเหี้ยแพ้
ใช่ใช่ใช่มันยัดเข้ามาทุกทิศทางเลยเพื่อนระวังด้วย
เหี้ยบีแม่งเจ้าแล้วเนี่ย
อุ้ย
เราต้องดันออกมาทุกที่ทุกทางเหมือนกัน
ปืนใหญ่รถถังหัวเราแตกเลย
เอาเบียร์แล้วกัน
เราเป็นสไนคนเดียวที่อยู่ใน A ว่ะ โอ้หมอมาช้าไปว่ะ
ตัวเป็นเหล็กเหรอ
ป้องกัน A จ้าป้องกัน A objective must be protected. You hear me?
อุ้ยใครได้มาพี่หน่อยโคตรเยอะเลย
We cannot afford any lose anymore.
เอือ เหี้ยลูกซองไอ้สัตว์
โอ้ย โอ้ยเปิดรถถังมันจะพังแล้วรถถังมันจะพังแล้วรถถังมันจะพังแล้ว
ไปเล่นถังบางทีเหี้ย
รถถังมันไฟลุกแล้ว ใครนั่นอ๋อตายแล้ว โอ้โหสมัย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรเหรอ
อ๋อ
What?
คือเราเห็นมันยิงแปลกๆแล้วมัน ใช่ไหมเราแค่อาจจะสงสัยไปเฉย
ช่วยด้วย
ๆโอ้เฮ้ย
ยิงสนับสนุน เฮ้ยยิงให้โดนหน่อยดิเพื่อนโอ้เพื่อนเราแม่งยิงไม่แม่นเลย
ให้เกิดที่เราได้นะ
เฮ้ยเอแม่งขับฝั่งซ้ายโคตรเยอะเลยเฟน
ใช่ใช่เนี่ยเราสู้มันอยู่เนี่ย โคตรเยอะ
กูอยู่บนรถถังมองไม่เห็นเลยเอ้ยนี่เห็นแล้ว
อุ้ยโอ้ยเราโดนแล้วเพื่อนเราโดนแล้ว จุด A แม่งทะลุเข้ามาได้อีกแล้วอ่ะโอ้โห
มากูลงไปเลยดีกว่าเฮียอยู่บนรถถังแม่งไม่ได้เรื่องว่ะคนขับรถถังแม่งกาก
โอ้หมอตายด้วยอุ้ยเพื่อนเพื่อนไม่สู้ไอ้หมอนี่ไม่ได้เลยอะ มันโหดเกิน
ต่อยฉันลุยสินะ
โอ้ยระเบิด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 
โอ้ โอ้โหเชี่ยเลือดกูน้อยอ่ะ
ป่วยมันปาระเบิดฟันหลอกไอ้สัตว์
โอ้โห สาม
อุ้ยหลังเข้าโอ้โห
มันไม่ตายว่ะขอโทษเลย
โคตรโหดเลยหมอเนี่ย
ไม่ว่าสำเนียงเราแปลกๆว่ะ
อ่า
สำเนียงเราแปลกๆว่ะ
ตอนนี้มันไปสุพรรณนะ
เออมันเสียงมันหาย
มีคนเริ่มไปอีแล้ว
เฮ้ยกูจะนอนกูจะเนียนไปจะนอน <laughs> กูไม่ได้แค่มึงไอ้จริงกูว่าเกมนี้มันทำให้เราโลกเว้ย
เออลิ้นมันเปรี้ยไอ้ทีนี้จะลิ้นเหนื่อยอะ
เออใช่ใช่
กูเนียนไปอีนะ ไปป่วนตอนหลังตอนไหน
ไปด้วยเลย เราไปห้างสควอตก็น่าจะแบบแทบได้อะ
เออ อี
พวกเราเก่งใช่ไหม
อีแล้วออกไปดีเฮีย
ในโรงด้วยรถถังก็ยุ่งกับ C D D B ว่ะ
โอ้ยนี่คือการวิเคราะห์เกมของ
โอ้ย โคตรไกล
พันพี
ไอ้สัตว์มันต้องเจอพันทีก็ได้นะ
<laughs> พันทีมันแปลว่าอะไรวะทำไมไม่ชอบชื่อนี้อ่ะ
ไอ้มาลี
เฮ้ยแก๊ส
ไม่อ่านหนังสือไม่
We are losing objective Apples.
ออกไอ้เหี้ย เฮ้ยมาเอาไอ้สัตว์อ๋อเพื่อนเรา
อ๋อ
เย้ยแก๊ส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 จริงเฮียไม่ใช่แก๊สแมปไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เราไม่ใส่หน้ากากด้วยเราบอกแค่นี้
ไม่ใส่แมสอ่ะดิเฮ้ยจะตายไอ้เนี่ย
ใส่ดีกว่า
เฮ้ยมันเข้ามาในจุดเอกแล้ว อะไรวะ
เฮ้ยอีอะไรได้อีอะไรได้ไม่ต้องห่วง
โอ้ยยังอยู่อีกเหรอแกยัง
จุด จุด A โดนเจาะไม่
ไปไปไปเร็วเร็วไปเฮ้ยเพื่อนเราได้ดีไอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเราจะแคปรวดเดียวเลยนะ
We have taken objective Edward.
อ๋อ
เออเนี่ยได้สามจุดเนี่ย
มันตี จุด A มากเกินไปไง
We have taken objective Duff.
ไปแล้วเนี่ยแล้วเราบี
ผมกำลังมากเกินไป
บพวกเอเลยเนี่ย
คือถ้าเราชนะเนี่ย คือเป็นพวกเราแหละ
เออ
เออมาแคปจุด E ไง
เออ แต่ถ้าพวกเราแพ้
เอาเฮ้ยมันแคปคืนมันแคปคืนเฮ้ยเขากลับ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 ไอ้เหี้ยมาไหม
โอ้ย
ฟ้ามันโคตรเยอะเลย
เออแต่ดีมากเลยทุกคนไปแคปแนวหน้านะ
ไป ตา ย
We have lost objective Edward.
ส่วนเราต้องมาบวกที่จุด A
เฮ้ย
และตอนนี้เราก็เสียจุด A ไปแบบอย่างเป็นทางการแล้วด้วย
เฮ้ยขวาขวาขวา
หนีไปไหนวะขอยิงเพื่อน
เฮ้ยหมอหมอหมอ
โอ้โหมันกี่ตัวมันอะ
ยังมีคนเหยียบกับระเบิดเราด้วยนะโคตรใจดีอ่ะ
เฮ้ยสกอร์เราเริ่มตามแล้วหน่อยสิ
เอ้ยเฮ้ยอยู่ดี
ตายหมดเลยเฮีย
เอาบีได้บีได้เพื่อนเรามันไม่เอาอีแล้วมันวิ่งเข้าบีแล้ว บีแล้วกลับไปเอดีกว่า
โอ้ยตอนนี้เราใช้ยุทธวิธีมะเร็งร้ายอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยกูกันดีนะดีโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกลับไปดี
มะเร็งร้ายอ่ะ เอาหมอมาช้าไป ทีมเราไม่ค่อยเล่นหมอด้วย เราก็เลยเสียเยอะ
ป่วยเฮียอยู่ไอ้เฮียอยู่ตรงนี้ อย่างเนียนเนี่ย
โอ้โหลูกซองอีกแล้ว อย่างชอบเลย
โอ้โหแม่งเอ้ย
We have taken objective Butter.
โอ้ย
นิ่งว่ะเมียกู
เอเยอะใช่ไหมตอนนี้
เย้ย เออเฮียซีโดนด้วยซีไอ้ที่มันเอาเร็ว
มันเอามาคืนมันเอาคืนหมดเลย
เร็วชิบหายเลยไอ้เฮียซีเพิ่งเขาเกิดกันโอเคเกิดทันอยู่
โอ้ย
We have lost objective Charlie.
เอมีแต่พวกเนียนอะไอ้เฮีย
We have lost objective Duff.
We got to capture that position, man.
โอ้ยสไนแม่งทีเดียวเลยอ่ะมาร์ตินี่อ่ะ โอ้มันแคปกลับโคตรเร็วเลยทีเมื่อกี้ได้3จุดมันแคปทีเดียว3จุดกลับเลย
เออ
หมอชุบหน่อยหมอขอร้องละ ขอบคุณอุ้ยชุบแรกในเกมนี้
We have taken objective Apples.
เราตาย respawn ใหม่มาเยอะเกินไปละ
เออว่าฝั่งเราไม่มีหมอเนี่ยเลยสกอร์มัน
ใช่ใช่ไม่มีหมอเลยจุด A โล่งมาก
ที่ทีมเราแทบไม่มีหมอเลยที่เห็น
อุ้ย
เป็น
เออว่ะหมอมีสองคนมาเดี๋ยวกูเล่นหมอให้มาวันนี้กูสา โหลดเอา save หมอไว้ เล่นหมอดีกว่า
เฮ้ยโดนด้วยไหมระยะนี้แต่ก็ไม่แรงเลย
มาดิเดี๋ยวกูหมอกูวิ่งวิ่งไปกับพวกมึงเลย
เฮ้ย
เอาไอจีไอ้เหี้ยไอจีตายพอดีสัส
เมื่อกี้เราหลบตกใจมากเราหลบชีวิตจริงเลยเมื่อกี้
We are losing objective Butter.
ไอ้เพิ่งเกิดกูไม่จิ้มแล้วไอ้เหี้ยมันรีบไปไหน
เออ
ของดีๆมีไม่เอาไอ้ เหี้ย
We have taken objective Charlie.
คือจะเผื่อจะได้ต่อเนื่องนะ
เฮ้ยขโมยม้าเยอรมันเว้ยนี่ War Horse มาแล้ว พวกเองเคยดูหนังเปล่า
อุ้ยโอ้โหมาปืนพกยิงโคตรแม่นเลย
โอ้ย
แม่งปืนพกทองด้วยไอ้เหี้ย ปืนนี้ไม่ถนัดว่ะเปลี่ยนปืนเป็นปืนที่กูใช้เดี๋ยว
จริงตอนนี้ก็มันอยู่นะคือถึงจะไม่
ใช่ใช่มันมาก
ใกล้นะ ก็มันอ่ะ
เรียบร้อยรถระเบิดเราทำลายรถถังจุด E ได้
ปา first aid ไว้ตามทางไอ้เหี้ยเผื่อมีใครวิ่งมาเก็บ
โอเครถถังจุด E เคลียร์
เฮ้ยดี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 
โอเค
มาเพื่อนเกิดที่เราได้จุด E จุด E เน้นย้ำว่าจุด E
ถึงแม้จะแพ้
งั้นไปอีดีกว่าไปอีดีกว่าเพราะฉะนั้นเราได้อดีต
เฮ้ยวิ่งอีเลย ทีกูเล่นหมอไม่เห็นมีใครตายเลยสัตว์ ตายแล้วเดี๋ยวกูไม่มองไม่
เอ้ยใครเล่นอะไรวะ
เฮ้ยทนายเหี้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้สัตว์แม่งอยู่ตรงนี้
แก๊ส โอ้ยตรงนี้มัน
จะวิ่งช้า
ไม่ใช่แก๊สธรรมชาติแล้วเนี่ย มันแก๊สโคตรเยอะเลยวะมันไม่ใช่แก๊สธรรมชาติแล้วนะ
เฮ้ยแม่งพิมพ์ในแชทว่า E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  ว่ะไอ้เหี้ย มันรู้ละมันรู้ละ บะ
จะรีบเกิดไปไหนเอ้ยมึงรีบไปไหนกันเนี่ยสัตว์กูจะชุบให้
เฮ้ยเรารอบสังหาร
เชี่ยแก๊สแก๊สแก๊ส เชี่ยคนตายเต็มเลยวะ โอ้ เฮ้ยหมอจิ้มเออ
เราโคตรมือสังหาร
จิ้มดิเอออย่ายืนนิ่ง
เราโคตรมือสังหารเลยเอามาตามต่างโลกเลยตอนนี้
อะไรนะอะไรนะ
เราเป็นมือสังหารตอนนี้โคตรโหด เอื้อตาย
สู้ไหวไหมเพื่อนจุดเอีย
ไป
เออ เฮ้ยซีโดนซีโดน
จริงๆมึงโอ้โห
ขอโทษ
อุ้ยโอ้โห
เอือ
แพ้ละแพ้ละ แต่มันขึ้นโคตรเร็วเลยดูดิ970แล้ว
เออ
เฮ้ยแต่เราน่าจะติดนะดิ
เออแต่เอ้ยแต่โคตรมันบอกตรง
ปรับเลยเป็นหมื่น
ของแต้มโคตรเยอะ
We have lost objective Charlie.
แต่ว่ายังไงเราติด top 5แล้วตีเรา
โอ้โห
ตีเราเอาเรือให้ไหมดิ
ดีเราก็ยึดอีได้อย่างเยียบยลเลย
แต่ต้องดูฝั่งมันก่อนอะ แต้มเยอะอยู่อะ
เออ
We have taken objective Butter.
อุ้ยอุ้ย
ใครเข้ามายึดปะ โอ้ยโอ้โหไอหมอนี่มันใช้ปืนพกโคตรโหดเลย
10 วิ
ไม่ทันละ
เออไม่ทันละ
เฮ้ยเพลงโคตรระทึกเลย เฮ้ยเหมือนเทนเน็ตเลยเพลงเออ
วู้เดี๋ยวดูเราต้องติด
เฮ้ยเราย้าย
เรา
map ให้มันเป็น map เดิมอ่ะ
เออ เราดูไฮไลท์พอละ
เออเปลี่ยน map มันหมดละ เอ้ยเดี๋ยวดูเราติดไหมเราว่าเราติดว่ะทีมเราอะ
ได้อยู่นะเราน่า
เออเดี๋ยว ดูแต้มขนาดเนี้ยเนี่ยถ้ารวมกันอะหมื่นหมื่น 9,000 8,000
เอาแต่อีกคนนึงออก
ไอพันไอคนนึงมัน4,000เลยดิ
เอออย่าเพิ่งออกเออไม่เป็นไรเราสี่คนนี่แหละ เอา
เออ
โดนแดก
เพื่อนที่ดีกว่า
ฝั่งนู้นมันอันนี้ด้วยไอ้เชี่ย
เออ
ฝั่งเรามีสี่คนเนี่ยไอ้เชี่ยนั้นออก
เออ
เมื่อกี้ก็ได้ประมาณ40,000กว่าถ้ามีนั้นก็น่าจะแซงอยู่อะ
ดูไฮไลท์ดิ
ออกละ
มาเปลี่ยนแมปปะวนละ
เอาก่อนที่มันจะ
ผมไฮไลท์ตีเราไม่ติดสักคนเลยเอาออกเลย
เออเล่นสไนโคตรสนุก
ถ้าเรากด quitting แล้วมันออกนานจังวะ
กูว่านาน เมื่อกี้บอกกูจะนานทุ่มเล่นจบเลยเกือบเกม
เมื่อเออเหมือนกันเลยใช่ไหมเนี่ย questing ไม่ออก questing รออยู่นะ
อืม
ไม่เป็นไรเพื่อน เรารอได้ เองกด continue ไปก่อนนะเสร็จแล้วก็กด quest ตรงนี้
เอาคนนี้ก่อนแล้วค่อยทีหลังนะ
เอาแล้วเราคิดก่อนแล้วค่อย continue ทีหลัง
<coughs> ออกมายังออกมายังกูพร้อมนะ
เออก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวหาดานเราแล้วกัน
ทำไมมัน
เออไม่ได้เหมือนกันวะ
เออของย้อนนี่ออกได้ทันทีเลยไหม
เออมันทัน
เออพหนึ่งห้าสามศูนย์แล้วมั้งวะ
เดี๋ยวค่อยๆ